สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้นะครับ ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 22 หัวข้อเรื่องเธอเราแล้วก็ยิวนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราเข้ามาหาพระองค์เวลานี้เพื่อจะฟังเสียงพระองค์ขอพระเจ้าตรัสผ่านพระวจนะของพระองค์เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับ วันนี้จะอ่านพระคัมภีร์ให้ฟังช้าๆนะครับ ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 22 ว่าอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่พวกเธอนมัสการนั้นเธอไม่รู้จัก สิ่งที่พวกเรานมัสการนั้นพวกเรารู้จัก เพราะความรอดมาจากพวกยิว ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับ แล้วก็คิดถึงสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเรา พระคัมภีร์ตอนนี้มีอยู่3คนนะครับ 3 บุคคล เราคิดว่าเราจะเป็นคนไหนดี เธอนะครับ ไม่รู้จัก เรารู้จัก แล้วก็ยิวนะครับ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องแบ่งเรากับยิวนะครับ ความรอดมาจากยิวนะครับ เราเห็นกลุ่มคนพวกยิวเนี่ยจริงๆยิวก็เป็นหนึ่งในเรานะครับ ความรอดมาจากพวกยิว แต่ว่าถ้าเรารู้เรื่องราวในพระคัมภีร์ดีเนี่ย พวกยิวส่วนใหญ่จะไม่รอดนะครับ ความรอดมาจากยิว แต่พวกยิวส่วนใหญ่จะไม่รอด ทำไมถึงพูดอย่างนั้นได้ เพราะว่าคนยิวที่คิดว่าตัวเองรู้จัก แต่จริงๆไม่รู้จักครับ เอาละครับ เรื่องนี้ต้องมาตรงที่ว่าเราลองดูสิ่งที่พระเจ้ากำลังให้เราเห็นด้วยกันสิครับว่ามีคนหนึ่งที่ไม่รู้จักแต่ยังนมัสการอยู่นะครับ มีอีกพวกหนึ่งที่รู้จักแล้วก็นมัสการด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกพวกหนึ่งที่คิดว่าตัวเองรู้จักแต่จริงๆไม่รู้จักครับ หมายความว่าถ้าเราเชื่อว่าคิดว่าเราเป็นยิวแน่ๆแล้ว เราเป็นคนของพระเจ้าแน่ๆ เราเป็นคริสเตียนแน่ๆแล้ว ยังไงเราก็รอดนะครับ ความรอดมาถึงพวกเราแล้วนะครับ โดยเฉพาะคนยิวคิดว่าความรอดมาจากชนชาติของยิวมาทางพวกเขา ถ้าไม่มีพวกเขาคนอื่นจะไม่มีสิทธิ์ได้รู้จักเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าคนเหล่านั้นจะได้รับความรอดนะครับ เพราะเรารู้ว่าในที่สุดแล้วคนยิวที่ไม่ไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ก็ไม่ได้รอดนะครับ มีทางเดียว ถ้าคำตอบคือมีทางเดียว เราต้องไปทางนั้น ไม่ว่าเราจะเป็นยิวหรือไม่ก็ตาม เราจะต้องไปทางนั้นนะครับ เธอคือคนอื่นๆนะครับคนที่คิดว่าใช่ คิดว่าถูกทำสิ่งเหล่านี้แล้วจะรอดทำตามสิ่งเหล่านั้นแล้วจะได้ แต่เขาไม่รู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้นะครับ ถ้าวันนี้เราเป็นเธอคือคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้เรามารู้ความจริงแล้วนะครับรู้ความจริงแล้วเราจะนมัสการพระเจ้าที่รู้จัก ถ้าวันนี้เราเป็นพวกยิว เราอย่าทะนงตัวว่าความรอดมาถึงเราแล้วเป็นของเรา หรืออย่าคิดว่าเราเองเชื่อพระเจ้าแล้ว เราจะทำชีวิตยังไงก็ได้ความรอดอยู่ในมือเราแล้วนะครับ แต่วันนี้เราต้องเป็นคนที่ เป็นเราเป็นคนที่นมัสการพระเจ้าที่เรารู้จัก ครับแล้วต้อง continue ทำนะครับการนมัสการการเข้าหาพระเจ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของทำครั้งเดียวนะครับ ยกมือรับเชื่อครั้งเดียว เชื่อเมื่อวานนี้วันนี้ก็เป็นคริสเตียน อาจจะเป็นครับแต่ต้อง continue ครับยังคงทำอยู่เพื่อที่เราจะรู้จักนะครับ มีคนนมัสการแบบไม่รู้จักนะครับเดี๋ยวนี้มีเยอะด้วยนะครับคนที่นมัสการโดยที่ไม่รู้จัก มีคนนมัสการแบบที่รู้จัก แต่ว่า ไม่ได้นมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้นะครับ มีคนที่ รู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้และยังคงนมัสการพระเจ้าอยู่นะครับ นั้นเป็นส่วนที่เราเองจะคิดถึงชีวิตของเราวันนี้นะครับถ้าวันนี้มี3ช้อยให้เราเลือกครับเราต้องเลือกช้อยที่ดีที่สุดถูกไหมครับ เราจะไม่เป็นคนที่ไม่รู้จักเราจะไม่เป็นคนที่มั่นใจว่าความรอดมาถึงเราเท่านั้นแต่เราจะเป็นคนที่รู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้ทุกวันนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับวันนี้ไม่ว่าเราเองอาจจะเรียนรู้ สิ่งอะไรหรือว่าเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเรายังไงนะครับ พระวจนะพระเจ้ายังบอกเราอยู่เสมอนะครับว่ามีคนที่นมัสการพระเจ้าที่ไม่รู้จัก มีคนที่เราอยากจะพาเข้ามานมัสการพระเจ้าโดยที่ให้เขารู้จักพระเจ้าและมีคนที่มั่นใจว่าตัวเองใช่แน่ๆแล้วแต่ว่าบางทีความรอดแค่มาจากพวกเขา แต่ไม่ได้มาถึงพวกเขาครับ ถ้าวันนี้เราบอกเราเป็นคริสเตียนเราประกาศเรื่องพระเจ้าแต่ว่าเราไม่ หมั่นดูแลตัวเองทุบตีตัวเองให้แข็งแรงมั่นคงอยู่ ให้เราเองยืนหยัดอยู่ในความเชื่อเราอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้ครับที่ในที่สุดแล้ว ความรอดมาจาก พวก คริสเตียนที่ประกาศแต่ว่าเราเองกลับเป็นคนที่ไม่ได้รอดนะครับขอพระเจ้าให้เราทบทวนสิ่งเหล่านี้ทุกวันทุกวันแล้วก็คิดกับสิ่งที่พระเจ้ากำลังตรัสผ่านพระวจนะพระองค์นะครับให้เราได้มีโอกาสคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ที่แม้ว่าเราจะเป็นคนไหนก็ตามขอพระองค์ทรงเปลี่ยนใจของเรา ปรับเราใหม่ให้เรารู้จักพระองค์พระเจ้าเที่ยงแท้รักษาการรู้จักพระองค์ต่อไปและยังคงนมัสการพระเจ้าด้วยหัวใจด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริง และอธิษฐานขอพระเจ้าทรงโปรดรับ ความ รับชีวิตของเรา รับความคิดที่ บางครั้งถ้าเราคิดไม่ถูกขอพระเจ้าปรับเปลี่ยนเราให้เข้ามาอยู่ในทางพระองค์ขอพระเจ้านำเราให้อยู่ในทางพระองค์ตลอดไปเราอยู่ที่ฐานในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ